คำถาม จริงๆ เวลายกตัวอย่างคำถามไอ้ตัวที่เป็น checklist ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะมันจะไปอยู่ในแบบสอบถามแล้วมันจะไปอยู่ในภาคผนวกนะคะ คือถ้าอยากใส่ก็ใส่นะ ใส่ได้นะนี่คือสิ่งที่เนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอนที่เขาเขียนในบทที่1เนื้อหาเรื่องของพฤติกรรมเขาใส่ได้ 1 พฤติกรรมในการเข้าร่วม พฤติกรรมในเรื่องของวัตถุประสงค์ พฤติกรรมในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็พฤติกรรมในเรื่องของช่วงเวลา ใส่ได้เลยในกรอบในเมื่อกี้นะคะในขอบเขตอ่ะเพราะเราทำแค่นี้ไม่ทำอย่างอื่นละนะคะส่วนอันนี้ก็การท่องเที่ยว5ด้านก็เขาก็ใส่มานะอันนี้เขาขยันเนาะเขาก็เขียนมาเลยว่ามีอะไรบ้างในตัวคำถามเนาะ การหาคุณภาพเครื่องมือ ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ เราจะใช้การหา IOC กับอันที่2คือเราจะหาค่า Cronbach Alpha Cronbach Alpha มันจะหาต่อเมื่อนิสิตทำแบบสอบถามเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราให้กลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ทดลองทำ 40 ชุดนะคะซึ่ง 40 ชุดนี้เราจะเอามาคิดค่า Cronbach Alpha ผ่านระบบโปรแกรม สำเร็จรูปคือ SPSS ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้ในเทอมหน้า ในตอนนี้ยังไม่ได้ทำก็เลยใครเขียนมาก็ได้ ไม่เขียนมาก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากจะแก้เยอะอีก เพราะว่าหน้ามันจะรัน ถูกป่ะ ใส่ไปค่ะว่าการหาค่า Cronbach Alpha นะคะ ค่า Cronbach Alpha ตัวนี้ปกติต้องได้ไม่ต่ำกว่า 0.7 หลักสูตรอาจารย์เคยทำมาแล้วนะ ได้แค่ 0.5 อาจารย์สั่ง แก้ไขคำถามใหม่ทั้งหมด แม้จะผ่านผู้ทรงตรวจแล้ว เพราะ รันค่ามาแล้วไม่ถึง 0.7 ใช้ไม่ได้นะคะ แปลว่าเขาอ่านแล้วเขาไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่คุณเขียน ถึงตอนนั้นอาจารย์จะเป็นคนช่วยคุณดูละ ไม่ต้องไปที่ผู้ทรงละ เพราะมันตรวจผ่านจริยธรรมละนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามอ่าน ง่ายๆ ให้เพื่อนคนอื่น สาขาอื่นก็ได้ มึงช่วยอ่านหน่อยดิ ถ้าเป็นมึงมึงจะตอบว่าไงวะ คำถามแบบเนี้ย นั่นแหละค่ะ ถ้ามันบอกว่ากูไม่เข้าใจคำถามมึงว่ะ นั่นแหละ ชัดเจนเลย Cronbach Alpha ไม่มีทางถึง 0.7 อะไรที่มันเป็น logic เราไปโกหกมันไม่ได้นะคะ อ่ะส่วนเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะ อาจารย์ย้อนไปที่อันนี้ การเก็บรวบรวมข้อมูล มันคือตัวนี้ค่ะ มันคือตัวในบทที่2เนี่ยอี3ตอนเนี้ยจะเก็บยังไงซึ่งปกติอีตอนที่1อ่ะมันจะเก็บร้อยละ เพศหญิงกี่เปอร์เซ็นต์เพศชายกี่เปอร์เซ็นต์อายุเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยข้อมูลส่วนนี้มันจะเก็บเป็น percentage เป็นร้อยละส่วน2กับ3เนื่องจากเราถามแล้วเราใช้วิธี Likert Scale ถูกป่ะ5 4 3 2 1อันเนี้ยมันจะเก็บเป็นค่า mean คือค่าเฉลี่ย ค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ standard deviation มันจะเก็บแบบนี้นะคะคือดูจากกรอบปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ทันทีเลยนี่คือ เนี่ย นะ มันเพราะฉะนั้นกรอบเราเป็นยังไงเริ่มเห็นยังเฮ้ยแม่งมันไม่ได้ต่างอะไรไปตั้งแต่1ถึงที่3อันที่เรากำลังทำอยู่ทุกอย่างทำอยู่ในกรอบตรงนี้นะคะ คือข้อเสียของ พวกเรา และก็ของอาจารย์ด้วยคือวิชานี้มันควรจะต้องเป็น3ชั่วโมงเต็มพอมันเป็นชั่วโมงครึ่งอ่ะอาจารย์ได้ไม่เต็มที่ มันก็เลยทำให้ไอ้6ชั่วโมงที่เหลือเราอ่ะต้องอ่านเยอะพอควรนะ การเก็บรวบรวมข้อมูลโอเคอันนี้ก็ปฐมภูมิก็คือคำว่าปฐมภูมิคืออะไรเราเก็บจากคนที่เรา ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเรา นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเราเราเก็บแบบไหนถ้าเราไม่ทำแบบสอบถามเราก็จะทำแบบสัมภาษณ์ใช่ป่ะ มีอยู่แค่2อย่างนี้เองหายงงยังทีนี้อะไรคือปฐมภูมิวะมึง อะไรคือ ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไร คือด้วยความวิชานี้3หน่วยกิตเนาะ ตอนนี้ข้อสอบเหลืออีก10กว่าคนตรวจเสร็จนะเดี๋ยวให้ดูแต่มันแค่ 10% มันน้อยมากมันไม่ได้เยอะนะคะในมุมมองอาจารย์คุณต้องทำเล่มให้มันดี ไอ้คะแนนข้อสอบได้เท่าไหร่นั่นคือเรื่องของมันนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นปฐมภูมิคือไปเก็บกับไอ้คนที่มันเป็นกลุ่มตัวอย่างเราจะเรียกมันว่าปฐมภูมิ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาไปเก็บ เฮ้ยทำไมมีสัมภาษณ์เชิงลึกอีกอะ ในกรอบไม่มีนะเนี่ยจับโป๊ะแล้วเห็นปะ ดูกรอบเขาเมื่อกี้ดิ การจะมีตรงนี้แปลว่าคุณต้องมีกรอบต่อมานะคือทำแบบนั้นเสร็จแล้วเฮ้ย กลัวแม่งไม่น่าเชื่อถือทำแบบสอบ ซึ่งดีนะการเก็บสัมภาษณ์เชิงลึกแต่แปลว่าอะไรต้องไปใส่วิธีการตรวจเครื่องมือเพิ่ม ถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบสัมภาษณ์การตรวจเครื่องมือจะไม่ใช่ IOC แต่จะเป็น triangulation คือการใช้ทฤษฎีสามเส้า เพราะฉะนั้นถ้ามีทั้งปริมาณและคุณภาพคุณจะมีทั้ง IOC Cronbach Alpha และ triangulation นะ ไม่ผิดนะถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าแม่งผู้ทรงตรวจแล้วเปลี่ยนกูแล้วไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนผู้ทรงค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เปลี่ยนผู้ทรงค่ะมึงเรื่องมากนะมึงก็ไม่ต้องตรวจพอ เฮ้ยนี่พูดเรื่องจริงเราจะไปทำตามใจทุกคนมันไม่ได้คือแค่ทำใจตามใจเขวิกาเนี่ยกูก็ว่ากูแย่แล้วนะกูจะไม่ไหวแล้วนะแม่งเจอเยอะมาอีกโอ้โหเปลี่ยนเลยค่ะอาจารย์ในคณะนี้สามารถตรวจให้คุณได้ทั้งหมดและเชื่อเถอะค่ะพอเป็นอาจารย์ที่ไม่ใช่สาขาคุณเขาไม่มานั่งดู1 2 3คุณหรอกคุณเอาแค่กรอบนะไปให้เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องตรวจมากกว่านี้มึงตรวจตามกรอบเนี่ยกรอบกูเป็นแบบนี้คำถามแบบนี้มันใช้ได้เปล่า พอจบ เริ่มมีกำลังใจไหม แล้วทำไมไม่บอกกูตั้งแต่แรกอ่ะชีวิตมันต้องเจอของยากก่อน มันต้องเจออะไรที่มันยากๆก่อนพอยากปุ๊บทำไมมันต้องหาวิธีที่ง่ายแล้วมึงเรื่องมากมึงไม่ต้องตรวจของกูเจอกูครั้งเดียวพอกูไม่แก้กับมึงด้วย แล้วไม่ต้องมาเป็นที่ปรึกษากูด้วยกูไม่เอาด้วย เอาดิ นั่นจะเป็นสิ่งที่เขาเสียใจที่สุดที่เราไม่เอาเขาเป็นที่ปรึกษาเพราะอาจารย์อ่ะไม่ได้ให้ทำแค่ว่าแบบเฮ้ยเล่นๆเรียนเป็นแล้วเอ้ยทำเป็นแล้วจบแต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นที่ปรึกษาร่วมกับเรางานชิ้นนี้ไปตอบโจทย์ประกันคณะไปตอบอะไรได้อีกเยอะแยะเลย แล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาเพราะฉะนั้นเขาควรที่จะต้อง ครึ่งทาง มึงอาจารย์ที่สอนก็ตรวจมาพักหนึ่งแล้วนะมึงยังมามึงไม่ครึ่งทางกับกูแล้วมึงให้กูไปนับหนึ่งใหม่มันใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะเปลี่ยนค่ะถ้าเรื่องมากนะ ถ้าเรื่องมากแต่ถ้าเฮ้ยเขาคอมเมนต์นิดหน่อย ก็ทำไปเถอะนะคะเพราะว่ามันก็ดีกับเรา เว้นแต่เราขยันมีเวลาเยอะ นะปี3แล้วไม่ค่อยได้เรียนอะไรเอาแก้ตามเข้าไปนะ อันนี้นะคะ ทุติยภูมิคืออะไรทุติยภูมิคือเราไม่ได้ไปเก็บกับเขาอ่ะเช่นเราไปเอาภาพมาเล่าเราไปเอา เสียงบันทึกจากไหนไม่รู้หรือใครเล่าอะไรเราไปอ่านอะไรมาเนี่ยมันก็คือตัวบทความตัวงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเขียนไปนะถ้าจะเขียนแบบเอ้ยทำยังไงพออย่าลืมนะท้ายที่สุดสุดท้ายก่อนขึ้นสอบกับอาจารย์คุณต้องส่งตรวจ plagiarism ทั้งเล่มแล้วส่งมาให้อาจารย์ไม่เกิน10นะ ได้ตรวจกันบ้างเปล่าเพราะหลังๆอาจารย์ไม่ได้ขอดูเลย เพราะฉะนั้นเอาไปตรวจถ้าเกิน10ปุ๊บเก๋ไม่ให้สอบเลยนะคะเก๋ก็เยอะเหมือนกันเห็นไหมอีนี่ก็เยอะแล้วก็เจอเยอะอีกชีวิตนะคือถ้าเกิน10มันสอบไม่ได้นะคะไม่ว่าที่ไหนๆคือมันก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าจะเขียนยังไงไม่ให้เหมือนเขาอะก็มันคือเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็อีบทที่2อะเมื่อกี้ไปเอาเรื่องอะไรมาใส่ตรงนี้ซะสิ เนี่ยข้อมูลทุติยภูมิเอามาจากงานวิจัยเรื่องนี้นี่นี่นี่เห็นป่ะมันจะไปเหมือนเขาได้ยังไงเขาไม่ได้เขียนแบบนี้ นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลโอเค ก็จะมีพวกเราก็จะวิเคราะห์เนี่ยค่ะตัวเนี้ยเชิงพรรณนานะคะ descriptive ที่บอกว่าเป็น เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อันนี้มีแค่เปอร์เซ็นต์ไม่มี มีแค่ร้อยละกับความถี่ ไม่มีค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตามกรอบเขาแล้วคิดว่าจะอยู่ในตอนที่เท่าไหร่ เขวิกา5 นาทีลืมเลย ฟังอาจารย์อยู่ใช่ป่ะสติยังอยู่กับอาจารย์อยู่ใช่ป่ะ อ่ะ ให้ดูดิ อาจารย์ถามว่าค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะอยู่ในตอนที่เท่าไหร่
แบตจะหมด
ตอนที่เท่าไหร่ อันไหนตอนที่หนึ่งถามงี้ก่อน
กรอบนี้
ตอบอาจารย์ได้ไหมอันไหนตอนที่หนึ่ง กูฟังเพลิน พูดอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้กูมึนละ
ปิดเครื่องนี้
ตอนนี้คือตอนที่หนึ่ง
ปิดเครื่องนี้นะ
นะคะเวลาที่กรอบมันเป็นแบบนี้นี่คือตอนที่สอง นี่คือตอนที่สาม ตอนที่หนึ่งอาจารย์เพิ่งบอกไปว่าค่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละความถี่แบบนี้ได้นะคะส่วนตอนที่สองและตอนที่สามมันจะเป็นค่าอะไรคะ ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเพราะเราใช้ Likert scale ให้เขาทำ5 4 3 2 1ถูกป่ะ นะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โป๊ะแตกเลย เอ๊ะเดี๋ยว นะคะเดี๋ยวไปแก้เนาะอันนี้ต้องลบตัวนี้ออก นะคะ และไอ้คำเนี้ยมันคือของอันนี้ค่ะ ใช่ มันจะเป็นการวิเคราะห์แบบการ นะคะ รูปแบบลักษณะแบบสอบถามโอเคตรงนี้ก็มาใส่ว่า5 4 3 2 1หมายความว่าอะไรเนาะ แล้วก็หาอันตรภาคชั้นก็จะบอกนะคะตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดการทำงานนะในรายละเอียดการทำงาน นะจริงๆอันนี้คือง่ายที่สุดอาจารย์เห็นบางคนพอคุณเอาไปใส่ในหอจริยธรรมนะคุณเห็นอาจารย์เขียนแบบนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่านะอาจารย์ทำงานวิจัยระดับประเทศเนาะ อาจารย์ต้องบรรยายให้เขาเห็นภาพเยอะของเราอ่ะเราแค่ให้เรารู้พื้นฐานเพราะฉะนั้นเราทำอะไรอ่ะบทที่1บทที่2บทที่3ตัวเนี้ย แล้วก็ทำจริยธรรมเนี่ยเราทำช่วงไหนเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กมานะคะแล้วก็ลงพื้นที่ก็คือเดี๋ยวพอเราทำบทที่3เสร็จนะเราก็จะลงพื้นที่ทำของเราได้ละวิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลอภิปรายผลจัดทำรายงานแล้วก็เขียนบทความ เนี่ย อันหน้าเนี้ยลอกไปได้เลยทำแบบเพื่อนเลย นะเพราะมันจะอยู่แค่ประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ไปไหนหรอกเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะเกือบทุกคนเหมือนกันหมด อีตรงเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นงานวิจัยจริงๆสำหรับงานวิจัยที่เราเสนอระดับประเทศอ่ะเขาไม่ใส่นะคะไม่ได้ใส่ แต่อีจริยธรรมวิจัยในมนุษย์อ่ะมันให้เราใส่เพราะมันจะถามว่าอีตรงเนี้ยมันอยู่หน้าไหนใช่ป่ะ อาจารย์ทำมาก่อนไงก็เลยรู้ก็เลยอ๋อได้งั้นก็ไปก๊อปตรงนั้นอะมาใส่แล้วแปะวางแค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นวันนี้มาดูบรรณานุกรม นี่คือส่วนที่ อาจจะยากที่สุด อันนี้ก็เหมือนกันลืม single paragraph นะเวลาเป็นบรรณานุกรมเนาะ ไม่ต้องมาทำตัวนี้นะ ไม่ต้องแบบเนี่ยมาเลือกตัวเนี้ยหน้าหลังเขาไม่ต้องบรรณานุกรมเขามาแบบไหนปล่อยให้เขาเป็นแบบนั้น เปลี่ยนได้แค่ฟอนต์กับขนาดของฟอนต์ที่เหลือไม่เปลี่ยนนะคะกับอีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนคือ paragraph เห็นยังอันนี้ก็กลับเข้าไปเป็นปกติละค่ะ ทีนี้มาดูเนาะ ทีละอันก่อนนะคะ แบบเนี้ยถูกต้องเนาะเมื่อไหร่ที่มันเป็น journal นะคะมันจะเอนที่ตัว journal ตัวนี้คือตัว issue ตัวนี้คือตัว volume และนี่คือหน้า อันนี้ผิดนะอ๋อโอเค อาจารย์เห็นเป็น3เลข หน้าเห็นไหมปกติแล้ว อะไรที่มันเป็น article หรือเป็นบทความหน้ามันจะไม่เกิน15หน้าค่ะมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ มันก็จะตามนี้นะ อันนี้เอามาจากเว็บไซต์เนาะก็มันก็จะบอกวันที่แล้วก็บอกว่าเข้าถึงได้เท่าไหร่โอเค อันนี้โอเค อันนี้ก็เป็นบทความเห็นไหมมาจากบทความ ชื่อ Academia Physica เห็นไหมมี issue มี volume มีเลขหน้า โอ้อันนี้ถือว่าทำถูก เยอะเลย โอเคไม่มีเพราะฉะนั้นรู้แล้วใช่ไหมใครคือที่พึ่งของเรา เขามีกันตั้ง5คนนะ ไปถามก็ได้เนาะ เว้นแต่มันไม่ถูกมันเป็นหน้ามันตกกันมาเมื่อปีที่แล้วเอามาหาอาจารย์นะถือโน้ตบุ๊กมา โอเค อาจารย์ยังไม่เห็นตัวที่เป็นหนังสือไงเลยบอกไม่ได้ โอเค ส่วนใหญ่ได้วารสารมาไม่มีหนังสือเลยเหรอลูก อันนี้มีหนังสืออันนี้เนาะ นี่ตัวนี้ที่เป็นหนังสืออันนี้มันก็จะบอกสำนักพิมพ์นะถ้าเป็นหนังสือมันจะเอนที่ชื่อเรื่องมันจะบอกมันจะบอกจังหวัดแล้วก็ตัวหลังจะเป็นสำนักพิมพ์นะคะอันนี้เป็นหนังสือ ไม่มีได้มาจากวิทยานิพนธ์บ้างเหรอ
คือหนูยังสงสัยอยู่เลยค่ะว่า วิทยานิพนธ์คือวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่วิจัยที่เป็นเล่มตัวไหน
มันในตอนที่มันอ้างอิงอะค่ะมันขึ้นคำว่าหนังสืออย่างเดียวไม่มีคำว่าวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์เลยค่ะ
ใช่มันเราเลือกหนังสือนั่นแหละอ่ะโอเคสมมุติเนอะอาจารย์ขอเอาอันนี้แล้วกันเพราะอาจารย์เชื่อว่าคนเนี้ยน่าจะมาจาก วิจัยทั้งเล่ม โอ๊ยผิด อ่ะ จะได้ไปแก้ถูก โอเค นี่คือมันถามอาจารย์ว่า ทั้งหมดของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะเอาไว้ใช่ไหม เราก็เริ่ม new นะ เราก็ไปเลือกที่เป็นหนังสือ แล้วเราก็เลือกพื้นฐานให้เป็นภาษาไทย ชื่อผู้แต่ง อีเมื่อกี้ เพราะอาจารย์ขี้เกียจพิมพ์ อ่ะ โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ เอาสีนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค เอาใหม่ กรณีถ้าเป็นเล่มวิจัยที่เราได้มานะคะ เราเลือกบุ๊กแล้วเราก็เซต ภาษาไทย แล้วเราก็พิมพ์ ชื่อ ไตเติลนะคะ ก็คือชื่อเรื่องของเขา อาจารย์สมมุติว่าชื่อแค่นี้เนาะ ปีก็คือปีของเล่มวิจัย 2562 นะคะ เมือง นะคะ ถ้าเป็นเล่มวิจัยให้มาติ๊ก ตัวนี้เพิ่มเหมือนตัวที่เป็น article นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ ตรงเมืองเนี่ยใส่ว่างานวิจัยเนี้ยเป็นวิทยานิพนธ์ เป็นการค้นคว้าอิสระ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์สมมุติเนาะ สมมุติว่าเล่มนี้เป็นเล่มของป.โทนะคะ เขาก็จะเขียนว่า อ่ะนะคะอีตรง city ตรงเนี้ยมันจะบอกตัวหลักสูตรตัววิทยานิพนธ์ก็ใส่เลยมันจะ มีไหมตอนนี้มีหน้า เล่มพอส่งเข้าให้อาจารย์ได้ไหม จะได้เอาจากตัวจริงแล้วเราเพื่อนจะได้เห็นด้วย จ้ะ หรือของใครก็ได้ตอนนี้ใครมีเล่มวิทยานิพนธ์ส่งเข้าเมลให้อาจารย์หน่อยแล้วอาจารย์จะทำให้ดูว่าเวลามันเป็นเล่มวิทยานิพนธ์เราจะทำบรรณานุกรมยังไง ตัวนี้อาจารย์บอกได้เลยวิชานี้ทำให้เราต่างจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏ มหาวิทยาลัยเอกชน แล้วก็ราชมงคล หนูต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าหนูอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โลโก้ที่อยู่บนอกของหนู มันแบ่งวิทยาฐานะ อาจารย์ไม่ได้บูลลี่ใครแต่อาจารย์อ่ะเคยสอนราชภัฏมาแล้วนะคะแล้วก็ เคยไปเป็นอาจารย์พิเศษให้ม.เอกชน ศักยภาพต่างกันเยอะอาจารย์กล้าพูดอย่างนี้คุณคิดว่าคุณโง่โง่โง่เนี่ย อันนี้อาจารย์อาจจะบูลลี่คุณนะแต่ไม่ใช่นะ คือไอ้ที่คุณคิดว่าคุณโง่อาจารย์บอกได้เลยว่าคุณเหนือกว่าเขาเยอะแม้กระทั่งเวลาไปสมัครงานคุณที่เกรด2กว่ากับไอเด็กราชภัฏ3กว่าแต่พอทำงานด้วยกัน พี่เขาจะพูดได้เลยว่า มันได้เกรดนี้มาได้ยังไงวะ ในขณะที่หนูเนี่ยเขาสั่งแค่แป๊บเดียวหนูรู้เรื่องแล้ว เพราะหนูเจออะไรที่มันเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ โดยเฉพาะคนที่จบจากจุฬาธรรมศาสตร์ทำไมมันอีโก้สูงอาจารย์บอกได้เลยนะถ้าคุณคิดจะไปเป็นอาจารย์ของจุฬาและธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาตรีคุณต้องจบมหาวิทยาลัยของรัฐเท่านั้น แต่ถ้าคุณไปเรียนต่างประเทศมหาวิทยาลัยคุณต้องติดแรงกิ้งไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถว ที่กล้าพูดแบบนี้เพราะอะไรไปสอบธรรมศาสตร์มาแล้วค่ะ ก็มั่นใจเหมือนกันเพราะทุกท้ายปริญญาฉันก็ห้อยด้วยเกียรตินิยม เขาชื่นชมอาจารย์นะ เอ๊ะทำไมปริญญาตรีถึงเอนทรานไม่ติดล่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะทำไมมันเอ็นไม่ติดเหมือนกันตอนนั้นน่ะ นั่นคือจุดวิกฤตชีวิตอาจารย์นะอาจารย์เคยฆ่าตัวตายเพราะเอนทรานไม่ติดนะ แต่ว่าไม่ตายเพราะว่าอ้วน เกี่ยวอะไรกับอ้วนเพราะอาจารย์เลือกวิธีการผูกคอตายค่ะหนักไงคะคือหักเลย อันนี้พูดเรื่องจริงมันกลายเป็นเรื่องตลกแล้วไงนี่ล่าสุดรู้ป่ะมันมีคนโดดตึกตายเนี่ย ที่มหาลัยเนี่ย ใช่เมื่อวานเนี้ย เด็กสวท เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเฮ้ยสนใจเลยโหอาจารย์จั่วหัวมาแบบนี้อาจารย์จะมาหยุดแค่นี้ไม่ได้นะ นะคือเล่าให้ฟังเพื่อ เอาไว้คิดแต่อาจารย์ไม่กล้ากระโดดตึกไงแต่ว่ากล้าผูกคอตายตอนนั้นแต่ตอนนั้นอาจารย์หนักเกือบ 80อ่ะเคยอ้วนมามากก่อนแล้วคืออยู่บ้านอาจารย์อาจารย์เป็นบ้านไม้